แก้เผ็ดแม่มา มีครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่และลูกสาวสองคน ผู้เป็นพ่อชื่อมอย ผู้เป็นแม่ชื่อมา นางมานั้นเป็นคนปากมาก ช่างพูด ช่างบ่น ช่างด่า จนได้ฉายาว่า แม่มาปะแลบ ก็คือพูดชอดชอด เช้ามาก็หาเรื่องด่าลูกด่าผัว จนพ่อมอยก็รำคาญ เพราะเมียของตนเองนั้นจะเตือนอะไรก็ไม่ฟัง ไม่เคยยอมฟังเหตุผลอะไรเลย เอาแต่ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ เอาแต่ด่าลูก จนไม่มีผู้ชายคนไหนอยากได้ลูกของตนไปเป็นเมีย จนลูกสาวสองคนนั้นก็กลายเป็นสาวเคิ้นสาวเฒ่า แต่ลูกสาวคนโตนั้น กรรมในชาติก่อนก็ทำให้ได้คู่ในชาตินี้ แต่ส่วนน้องสาวก็ยังคงเคิ้นหรือยังเป็นสาวโสดอยู่ พอได้ลูกเขยมาอยู่ร่วมบ้าน แม่มาก็ยังบ่นยังพูดมาก ชอบหักหน้าผัวตัวเองอยู่บ่อยๆ จนพ่อมอยก็รำคาญ จึงอยากจะดัดหลังเมีย วันหนึ่ง ใกล้จะถึงวันปีใหม่เมือง ก็มาปรึกษากับลูกเขยว่า นี่ก็ใกล้วันปีใหม่แล้ว ข้าอยากจะดัดนิสัยแม่เมียเอ็งซะหน่อย ชอบอวดรู้อวดฉลาดดีนัก พอถึงวันปีใหม่นี้นะเวลาเอ็งเตรียมข้าวของมาดำหัวข้ากับแม่มานะ ข้าจะแกล้งไม่สบายพูดไม่ได้ ข้าจะให้แม่มามันให้พร ดูสิว่ามันจะทำได้ไหม พอถึงวันพญาวัน หลังจากไปทำบุญที่วัดกันเสร็จแล้ว ลูกเขยและลูกสาวก็นำเอาข้าวของครัวดำหัว มาสู่มาคารวะ พ่อมอยกับแม่มาที่บ้าน พ่อมอยที่แกล้งทำเป็นไม่สบาย ไม่มีเสียงพูดมาวันสองวัน ก็บอกใบ้ให้แม่มาเป็นคนให้พร แม่มาซึ่งเป็นคนปากเสียชอบอวดรู้นั้นก็ให้พรไม่เป็น ได้แต่นั่งอยู่นิ่งๆ แกล้งแตะดูของดำหัวโน่นนิดนี่หน่อย ไม่ยอมให้พรสักที ลูกเขยก็ทนไม่ไหวก็เลยว่า แม่ให้พรสักทีสิ แม่มาก็เลยมองของในถาดแล้วให้พร เออเฮ้ย จิกปิกข้าวนมจอกจอกปอกห่อหนึ่งแดงปึงเลิงมันแก้วแล้วลองแลงหันมันลู่เอาไปใส่ตู้ให้อีแม่กาม ทั้งลูกเขยลูกสาวได้ฟังคำพรของแม่มาก็อดหัวเราะไม่ได้ พ่อมอยก็ขำจนหลุดหัวเราะออกมา ทำให้แม่มอยอับอายขายหน้าเป็นอย่างมากตั้งแต่นั้นจึงค่อยลดนิสัยอวดรู้อวดฉลาดลง นิทานที่ฟังจบลงไปนั้น เป็นผลผลิตของโครงการการผลิตคลิปเสียงนิทานพื้นบ้าน และคำศัพท์สำนวนล้านนา เพื่อเผยแพร่บนสื่อออนไลน์และสื่อวิทยุ ของโครงการจัดตั้งศูนย์ล้านนาสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากยุทธศาสตร์ที่สามเชิงรุกด้านล้านนาสร้างสรรค์ เฮายังมีนิทานม่วนๆแหมหลายเรื่องให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า